ขาใหญ่ในวงการอสังหาริมทรัพย์ฟันธง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มหาชงอสังหาริมทรัพย์ ตกทุก segment ยอดขายปี หกแปด ตกทุกกลุ่มในที่อยู่อาศัยอสังหาริมทรัพย์ แล้วเราจะซื้อกันดีไหมครับเนี่ยนะฮะ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย Hilux Revo แรงเหลือๆ ประหยัดเหลือๆ
ขาใหญ่ในวงการอสังหาริมทรัพย์ฟันธง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มหาชงอสังหาริมทรัพย์ ตกทุก segment ยอดขายปี หกแปด ตกทุกกลุ่มในที่อยู่อาศัยอสังหาริมทรัพย์ แล้วเราจะซื้อกันดีไหมครับเนี่ยนะฮะ คุณภวรัตน์อุดมสิรินะครับรองประธานเจ้าที่บริหารกลุ่มอสังหาริมทรัพย์นะครับเพื่อที่อยู่อาศัยของบริษัท เฟรเซอร์ Property ประเทศไทยจำกัดเป็นบริษัทดังนะฮะแต่ชื่อสั้นๆของบริษัทนี้ก็คือ เอฟ พี ที นะครับ เฟรเซอร์ Property พอพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของภาวะตลาดอสังหาริมทรัพย์ในปี หกสิบแปด ก็คือปีนี้ของเราเนี่ยนะครับในขณะเดินทางมาแค่ครึ่งปีเนี่ยเขามองเห็นแล้วว่าเป็นปีที่อสังหาริมทรัพย์ไม่ว่าคุณจะซื้อรูปแบบไหนก็แล้วแต่เนี่ยนะครับบ้านเดี่ยวบ้านแฝดทาวน์โฮมคอนโด ตกติดลบทุก segment ใน สี่ กลุ่มนี้ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่ถือว่าชัดเจนมากๆเลยนะฮะที่มีคนที่พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ซึ่งเป็นกลุ่มระดับใหญ่ๆเนี่ยกล้าออกมาฟันธงขนาดนี้ว่าปีนี้ไม่มีตัวไหนเลยขายดีในแง่ภาพรวมนะฮะทีนี้มาดูครับว่าทำไมตัวเลขที่มันตกทั้งหมด สี่ กลุ่มเนี่ยโอ้โหตัวเลขเนี่ยน่ากลัวแค่ไหนอย่างไรนะครับทางด้านผู้บริหารคนนี้นี่นะครับคือคุณภวรัตน์อุดมสิริเนี่ยแกบอกเลยนะครับว่านี่คือการเข้าสู่ ขาลงชัดเจนและไม่ลงแค่นี้ลงยาวด้วยนะครับเป็นขาลงระยะยาวของอสังหาริมทรัพย์ถ้าเวลาเขาจะวัดว่ามันลงหรือไม่ลงเนี่ยมันดูหลายอย่างก็เหมือนอย่างท่านซื้อรถเราจะดูอะไรครับยอดจองหรือยอดอะไรฮะเราต้องดูยอดจัดส่งรถถูกไหมฮะเพราะนั่นหมายความว่ารถไปถึงที่บ้านมันผ่านกระบวนการในการอนุมัติสินเชื่อซื้อสดอะไรเป็นที่เรียบร้อยเราอย่าไปดูยอดขายก็ยอดจองฮะเอายอดจัดส่งนั่นคือรถยนต์บ้านเราดูอะไรฮะ ดูยอดโอนกรรมสิทธิ์สิครับทำไมจะต้องไปดูใบจองทำไมต้องไปดู presale ทำไมต้องดูเรื่องของนั้นเอาเข้าจริงๆเนี่ยวันไหนโอนก็วันนั้นแหละครับก็เงินเข้าคนละฝ่ายปรากฏว่าไอ้เจ้ายอดโอนกรรมสิทธิ์ในระยะเจ็ดเดือนเนี่ยนะฮะตั้งแต่ตุลาคมหกเจ็ดจนถึงเมษาหกแปดเนี่ยนะครับติดลบทุก segment เลยนะฮะทีนี้พอติดลบทุก segment ถามท่านผู้ชมถามท่านผู้ชมฮะ ท่านผู้ชมคิดว่าถึงสิ้นปีนี้ท่านผู้ชมจะซื้อหรือไม่ซื้อที่อยู่อาศัยหรืออสังหาริมทรัพย์ ไม่ว่าอาจจะเป็นแบบไหนก็แล้วแต่นะครับเราไม่ลง detail นะฮะแต่เอาเป็นว่าคุณจะซื้อหรือไม่ซื้อครับที่อยู่อาศัยหรืออสังหาริมทรัพย์จากนี้เป็นต้นไปถ้าซื้อพิมพ์ซื้อนะฮะถ้าไม่ซื้อพิมพ์ไม่ซื้อส่งมาเลยนะครับทีนี้พอยอดโอนกรรมสิทธิ์เจ็ดเดือนตั้งแต่ตุลาหกเจ็ดถึงเมษาหกแปดมันลบหมดเรามาดูกันเลยครับว่าลบตรงไหนบ้างเริ่มต้นกับบ้านเดี่ยวนะฮะ อันนี้เก็บข้อมูลตั้งแต่ตุลาหกเจ็ดถึงเมษาหกแปด บ้านเดี่ยวเนี่ยปีหกหกทั้งปีเนี่ยนะมูลค่าการโอนเนี่ย เจ็ดหมื่นสี่พัน กว่าล้านพอขึ้นมาปีหกเจ็ดมูลค่าการโอนทั้งปีเป็นไงรู้ไหมฮะ เจ็ หมื่นสามพันสามร้อย กว่าล้านลบ สองเปอร์เซ็นต์ พอมาถึง หกแปด ณ ปัจจุบันครึ่งแรกของปีนี้เป็นไงมูลค่าการโอน หกหมื่นสองพัน ติดลบจากทั้งปี หกเจ็ด ลบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือบ้านเดี่ยวลบแล้วนะฮะ กลุ่มที่สองบ้านแฝดนะบ้านแฝดปีหกหกเนี่ยมูลค่าการโอนทั้งปีบ้านแฝดบ้านแฝดปีหกหก หมื่นแปดพัน กว่าล้าน พอมาปีหกเจ็ดเนี่ย รู้ไหมฮะเท่าไหร่เหลือแค่ หมื่นห้าพัน กว่าล้านติดลบ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีหกหก เสร็จแล้วปีหกแปดเรามาได้ครึ่งปีนี่นะฮะยอดโอนปีหกแปดครึ่งปีเนี่ย หมื่นสามพัน กว่าล้านเทียบกับยอดโอนทั้งปีหกเจ็ดปรากฏว่าลบไป สิบสามเปอร์เซ็นต์ นี่ก็บ้านแฝดโอนติดลบอีกเหมือนกันเห็นไหมฮะต่อมาทาวน์โฮมนะครับทาวน์โฮมปีหกหกโอนเท่าไหร่รู้ไหม สี่หมื่นสี่พัน ล้านปีหกเจ็ดโอนเท่าไหร่รู้ไหมฮะ สามหมื่นสามพัน กว่าล้านลบ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับทาวน์โฮมนะฮะเทียบหกเจ็ดกับหกหก หกแปดแล้วมาครึ่งปีตอนนี้โอนไปเท่าไหร่รู้ไหมฮะ สองหมื่นแปดพัน กว่าล้านขณะที่หกเจ็ดโอนทั้งปี สามหมื่นสามพัน ล้านเท่ากับตอนนี้ปีหกแปดเนี่ยยอดโอนทาวน์โฮมติดลบ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็สองปีติดอีกเห็นไหมฮะต่อมาฮะคอนโดมิเนียมห้องชุดนะฮะห้องชุดปีหกหกโอนกัน หนึ่งแสนสี่พัน กว่าล้านปรากฏว่าปีหกเจ็ดเหลือเท่าไหร่รู้ไหมฮะแสนยังไม่ถึงเลยฮะ เก้าหมื่น ก็ยังไม่ถึงปีหกเจ็ดโอนคอนโด แปดหมื่นหกพัน กว่าล้าน ติดลบ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีหกหกที่เขาโอนกัน หนึ่งแสนสี่พัน ล้านต่อมาครับปีหกแปดรู้ไหมฮะเท่าไหร่โอนปีหกแปดมาได้ครึ่งทาง เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน กว่าล้านเทียบกับทั้งปีหกเจ็ด แปดหมื่นหกพัน กว่าล้านเท่ากับตอนนี้การโอนปีหกแปดติดลบ สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีหกเจ็ดสรุปเลยนะฮะบ้านเดี่ยวบ้านแฝดทาวน์โฮมคอนโดมิเนียมยอดโอนติดลบสองปีติดต่อกัน และเป็นยอดโอนที่ขาลงมาในแทบทุกกลุ่มหมดเลยคือถ้าพูดสี่กลุ่มนี้ตกทุกกลุ่มนะฮะถ้าดูจากสัญญาณเทียบสองปีนะฮะถามว่าสัดส่วนในการโอนที่เริ่มติดลบน้อยลงหน่อยเนี่ยก็คือคอนโดมิเนียม เพราะว่าคอนโดมิเนียมครึ่งปีหกแปดครึ่งปีเนี่ยมันลบสิบในขณะที่หกเจ็ดเทียบหกหกลบสิบแปดนะฮะอันนี้ถือว่าลบน้อยที่สุดละในขณะที่บอกว่ามีจำนวนลบมากๆเลยเนี่ยคือบ้านเดี่ยว ลบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปีนี้ปีที่แล้วเพิ่งลบ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับเรื่องนี้ก็เลยทำให้มีการประเมินครับว่าอสังหาริมทรัพย์ในปีหกแปดเนี่ยน่าจะเป็นปีที่มันขาลงยาวชัดเลยครับแล้วลงมาสองปีติดแล้วและปีหกแปดเป็นปีที่ทุก segment ของประเภทสังหาอสังหาริมทรัพย์ตกทุกตัวจากยอดโอนที่ติดลบต่อเนื่องถึงสองปีติดต่อกันนะครับทีนี้ก็ต้องถามท่านผู้ชมครับว่านั่นแหละฮะผมตั้งคำถามไปเมื่อสักครู่ว่าตกลงที่เหลือครึ่งครึ่งปีเนี่ยท่านผู้ชมจะซื้อหรือไม่ซื้ออสังหาริมทรัพย์หรือที่อยู่อาศัยไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็แล้วแต่นะครับเอาแค่ว่าซื้อหรือไม่ซื้อถ้าซื้อพิมพ์ซื้อนะครับถ้าไม่ซื้อพิมพ์ไม่ซื้อนะฮะทีนี้หกแปดมันเต็มไปด้วยอะไรครับบางคนก็ว่าเป็นปีมหาชงของทุกวงการกันอยู่แล้วครับตอนนี้เพราะมันโดนมาทุก segment กันเลยเนี่ยนะฮะเพราะหลายอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นความมั่นอกมั่นใจในการไม่กล้าอยู่ตึกสูงคอนโดมิเนียมอันนี้กระแสมาจากภาพของตึกสตึกสตงที่ถล่มลงไปใจกลางกรุงเทพมหานครนะฮะแล้วก็สิ่งที่เป็นต่อไปคือทาวน์โฮมทาวน์แฝดทาวน์โฮมบ้านแฝดบ้านเดี่ยวมันมีปัจจัยร่วมอยู่ตัวเดียวเลยนะครับก็คือการกู้แล้วไม่ผ่านธนาคาร นะภาวะหนี้ก็เองก็สูงในแง่ของครัวเรือนกำลังซื้อเองก็ถอยรายได้เองก็ไม่แน่ไม่นอนนะฮะแล้วรวมถึงตอนนี้สถานการณ์ในปี หกแปดเนี่ยนะครับกำลังเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนและความเสี่ยงจากเรื่องของปัจจัยนอกประเทศทั้งนั้นคืออะไรครับภาษีการค้าของอเมริกาก็กระทบมาที่ภาคส่งออกถูกไหมฮะและภาคส่งออกของไทยนาทีนี้ก็ถูกดึงนะความต้องการส่งออกในอนาคตไปไว้กองมาตั้งแต่ครึ่งแรกของปีนี้แล้วนั้นครึ่งหลังของปีนี้ไม่รู้จะไปขายใครถูกไหมฮะทั้งหมดมันจะกระทบต่อรายได้ตีวนเข้ามาในการจ้างงานและกระทบถึงครัวเรือนและครอบครัวและรายได้ของครอบครัวนั่นเองนะครับดังนั้นปี หกแปด ก็เลยกลายเป็นปีที่เหนื่อยทีเดียวสำหรับวงการอสังหาริมทรัพย์นะฮะก็อย่าลืมกันนะครับถามไปแล้วตอบหน่อยนะฮะว่าท่านผู้ชมคิดยังไงฮะตกลงซื้อหรือไม่ซื้อครับสำหรับอสังหาริมทรัพย์ที่อยู่ในช่วงครึ่งหลังของปีนี้เป็นต้นไปนะครับ